ความระทึกใจของคนทั้งชาติแล้วครับนี่ครับคือคู่ชิงศึกดีฟดีคอมเมล สามพัน Muay Thai มาราธอนครับกับเงินรางวัล สามแสน บาทครับที่ททบห้าถ่ายทอดสดไปกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศนะครับแชมป์กำปั้นหนักครับซาโตชิ Kobayashi ชนะเช็คเกิลน็อกเอาท์ ยกที่หนึ่งมานะครับมาน็อกเดวิดมาแล้วก็น็อกทางด้านของติมอร์มาครับต่อยสามยกเท่านั้นเข้ามาชิงนะครับพบกับ Buakaw ปอประมุขครับมานักมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มครับมาติดตามกันสำหรับคู่ชิงศึกดีฟดีครั้งนี้นะครับเป็นสนามสุดท้ายของปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เลยทีเดียวครับคุณชิชัดครับ
ครับสำหรับมวยคู่นี้นั้นก็คงจะประมาทกันไม่ได้นะครับสำหรับนักชกญี่ปุ่นอย่าง Kobayashi นะครับซึ่งมีฟูจิวาร่านะครับควบคุมการฟิตซ้อมแล้วก็เดินทางมาจากทางด้าน Buakaw ปอประมุขกันส่วนบรรดาชาวต่างประเทศนะครับญี่ปุ่นนะสองร้อยกว่าชีวิตนะครับวันนี้ที่ยกทัพมาเชียร์ทางด้าน Kobayashi อาคุณสมิงขาวครับ
มาวันนี้ทั้งโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ โชว์รูมสิบแปดแห่ง โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ แล้วก็ศูนย์บริการอีกสิบเอ็ดแห่งนะครับก็ข้อปลีกย่อยรายละเอียดนี่ไปติดต่อตกลงคุยเลยทีเดียว ง่ายๆนะครับ ไปที่เคมอเตอร์ หรือแม้กระทั่งลาดพร้าวนะครับคุณชวนชื่นอาภรณ์กุลอยู่ที่นั่นด้วย มาดูคู่ชิงชนะเลิศวันนี้นะครับ ของศึกดีฟดีความเร็ว สามพัน Muay Thai มาราธอนของโตโยต้า Kobayashi นักมวยญี่ปุ่นกับ Buakaw นักมวยไทย
ตอนนี้ครับอยู่ในช่วงของระทึกแล้วครับ Kobayashi ครับมาเก่งกำปั้นนะครับนี่แชมป์กำปั้นหนักไลเวทสองสถาบันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับ Buakaw ประมุขครับฟันศอกขวานี่ครับดูอาวุธมวยไทยครับ ให้กันไปรู้ไปครับมารู้กันไปเลยกับความมันไร้พรมแดนเนี่ยครับเตะซ้ายมาตวัดเจ้าก้านคอรางวัลอีกหนึ่งหมื่นบาทครับ จากเวทีลุมพินีแล้วก็โตโยต้าครับมา Muay Thai นี่ไร้กาจทุกอาวุธครับ Kobayashi กำปั้น เอาละครับประกบวงในทันทีแม่นี่มาสูตรเด็ดเลยครับ Buakaw ปอประมุข มาสูตรเข้าคล้องเลยครับ มาจากถิ่นช้างนี่ต้องคล้องไว้ก่อนคล้องเข้าไป ลัดพาไปเรื่อยๆ Kobayashi มาดูครับมวยไทยนี่เขาฝึกจากฟูจิวาร่ามานะครับอดีตแชมป์ไลเวทราชดำเนินย่อมไม่ธรรมดานะครับ กำปั้นไม่มีหูไม่มีรูด้วยนะครับอันตราย
บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมนะครับทอดทอดยางอร่อยทุกอย่างโดยคุณสิริชัยแดงสุภานะครับก็มีรางวัลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แอนตาซินเป็นผู้ได้มาส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันมาตลอดเลยทีเดียวแล้วก็ปอกุ้งเผาโดยคุณปัญญาทองไทย แล้ววันนี้นะครับทางคาราบาวแดงด้วยนะครับคาราบาวแดงด้วย และอย่างวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณเฉลียววิทยาจากบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดกระทิงแดงแรงด้วยคุณภาพจนทั่วโลกยอมรับ
ครับก็ต้องฝากรายการที่ดีอีกนัดหนึ่งสำหรับคนที่มีมวยในหัวใจนะครับนอกจากวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับของศึกเกียรติเพชร นัดลำลึกถึงคุณสาสมภพศรีสมวงศ์นะครับผู้นำรายการ ได้จัดให้เพชรดำเกียรติประพัฒน์กับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าแล้วก็มีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับกับค่าดูที่สมนาคุณให้กับบรรดาแฟนบัตรมวยคอมวยที่ให้ความอุปการะคุณกับศึกเพชรยินดีด้วยดีมาตลอดนะครับแชมป์ชนแชมป์นะครับก้องพิภพเพชรยินดีเป็นผู้นำรายการกับชาลีสอชัยธมินกับค่าดูเพียงสองร้อยบาทนะคุณสมิงขาวครับศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ไปบนเวทีตอนนี้นะครับ และที่เกาะสมุยหาดลาไมนะครับจะมีรายการมวยในวันที่สิบหกของผู้ใหญ่เนามีน้องเตี้ยสอแก่งการูกับศึกก้องเกียรติประพัฒน์วันสงกรานต์กับนรสิงห์กับชาติชายใหม่เมืองคอนรายการนี้เก้าคู่จะเริ่มสามทุ่ม
มามาครับสูตรไทยนี่ครับสูตรไทยจังหวะของในนะครับ Buakaw Por Pramuk เดินเกมถูกต้องตามวิธีที่กำนันแกครับ Pramuk โรจนตันนะครับ มาอยู่ห่างไม่ได้ครับรัศมีหมัดนี่ระเบิดมาตุ้มตาม ไม่ได้ครับ ต้องอยู่วงนอกรัศมีเตะขวาครับพับนอก เตะตัดล่างครับ Kobayashi โอ้โหแม่ดุเหลือเกินนะครับดูหน้าตาเขาเหมือนถึงอ้าวโดนยังเหนียวอยู่ครับแม่มาเมืองไทยนี่เหนียวได้ยังไงเจอ ได้ว่านดี จากที่ไหนนะครับ แม่จังหวะหมัดยังไม่ปล่อยสำแดงเด็ดครับต่อยเอาแม่ตอนนี้ครับถ้า Kobayashi นี่ออกอาวุธนี่เสียงเฮจากรอบสนามนี่จะเต็มเลยทีเดียวครับ เพราะว่ามีแฟนมวยจาก ประเทศญี่ปุ่นนี่เดินตามเดินทางตามมาด้วยนะครับกว่าสองร้อยชีวิตโอ้โหค่าตั๋วนี่เท่าไหร่แล้วครับมามาดูซุปเปอร์สตาร์ของเขา เนี่ยฟันศอกขวาครับเตะซ้ายครับ โดนแล้วครับตอนนี้เลือกอาวุธแล้วครับ Buakaw Por Pramuk เลือกเป้าแล้วครับดันแทงเข่าขวาไปทิ้ง จังหวะกดในครับมาตอนนี้เอาละครับ Buakaw เริ่มจะใช้พลังเข่าของเขาเติมเกมให้เต็มเลยทีเดียวครับ
ครับถึงแม้จะเป็นยกที่สองนะครับในเรื่องของหมัดมวยนะครับประมาทไม่ได้แล้วสำหรับท่านอโดรายแม่เจอหมัดเข้าไปนะครับแล้วก็ฝากรายการมวยที่ดีอีกนัดหนึ่งแม่ทางด้าน Buakaw นะครับก็ลงไปหงายท้องแต่แล้วสำหรับ Kobayashi นะครับในเรื่องของความแกร่งแล้วต้องเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคุณสมิงขาวครับก็คงจะเสียเปรียบนะในเรื่องของการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ตอนนี้นะครับดูแล้วนี่ Kobayashi นี่เหนื่อยแล้วโดนปล้ำอีกแล้วอ้าวเข่าอ่อนไปอีก
มา Buakaw นี่ต่อยถูกวิธีครับ Muay Thai นะครับจังหวะเบียดจังหวะกระชากเตะซ้ายครับ ยังครับยังประมาทไม่ได้นะครับ มาเพราะว่า มีลูกพี่อย่างอดีตแชมป์ของเวทีราชดำเนินนะครับ ฟูจิวาร่ามาอยู่ตรงมุมแล้วยังได้อย่าง ยอดมวยจากแปดริ้วครับสิริมงคล บัตติวเข้มด้วยครับตรงมุมบอกต่อยหมัดหนึ่งสองเลยครับ
แม่ตอนนี้ติวก็คงจะ โกนหนักและหมดยกก่อน
มาติดตามครับผ่านไปสองยกแล้วครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศศึกดีฟดีคอมเรล สามพัน ครับ Muay Thai มาราธอนได้รับ ความร่วมมือจากทางด้านของช่องห้านะครับพร้อมกับบริษัท ไดมอนด์บอร์ดคัตติ้งจำกัดครับ แล้วก็มีทางด้านในสนามมวยของเวทีลุมพินีครับพลตรีอนันตศักดิ์ลักษณะละไม้นะครับเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกมาดูครับกับ Muay Thai มาราธอนคู่ชิงนะครับมาตอนนี้ใครจะเป็นแชมป์ครับสนามสุดท้ายครับ Buakaw ปามมุกครับนักชกไทยครับทางด้านของ Kobayashi ครับนักชกชาวญี่ปุ่นมาทั้งคู่นี่กำลังเดินเกมมาจนถึงยกที่สามยกสุดท้ายแล้วครับคุณชิชัดมีรายการดีๆฝากสำหรับแฟนๆครับ
ครับในช่วงของส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่เดือนธันวาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการลำลึกนะครับนึกถึงทางด้านคุณศาสตร์สมภพศรีสมวงศ์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับกับค่าดูเพียง สองร้อยยี่สิบ บาท นะครับแล้วก็มาถึงรายการของทางด้านศึกเพชรยินดีอีกเช่นกันนะครับกับค่าดูเพียง สองร้อย บาทที่นำแชมป์มาปะทะแชมป์นะครับระหว่างศึกเพชรยินดีบวกศึกดีพอดีคอมมานเดนนะครับ สามพัน นะครับจัดให้กองพิภพเพชรยินดีเป็นผู้นำรายการกับชาลีสอชัยธมินแล้วก็มีสายเพชรน้อยเกียรติกำธรปะทะกับเมธีกอแชมป์ฟาร์มนะครับมีหงทองแรกกอกันตินานกับเพชรทวีสกิติชัยค่าดูเพียงสองร้อยบาทนะครับศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมกับศึกแฟร์แท็กนะครับซึ่งจัดโดยคุณบรรจงบุษราคำวงแล้วก็คุณซัมคุณบี้บังลี่ ผู้นำรายการของศึกแฟร์แท็กในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับความมันความตื่นเต้นตอนนี้นี่หงายท้องลงไปอยู่ข้างล่างแล้วสำหรับทางด้าน Buakaw ผู้นำรายการของศึกแฟร์แท็กนะครับในวันอังคาร ยี่สิบสี่ ธันวาคมก็มีแก้วกับพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยเป็นผู้นำรายการแล้วก็มีกังวานเล็กเพชรยินดีกับพาลีสิทธิ์มนชัยก็ไม่ พร้อมด้วยคู่มวยในรายการอีกครับข้าง
อ่าตอนนี้ นี่ ใช้แผนกวางเหลียวหลังไปแล้ว Kobayashi Kobayashi และคุณสมชัยนะครับหลีอาพรผู้บัญชาการเรือนเรือนจำอำเภอชัยยาขอเรียนเชิญชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับเที่ยวชมงานส่งเสริมสินค้าราชภัณฑ์ ราชทัณฑ์นะครับภาคใต้ครั้งที่สิบสี่นะที่บิ๊กซีหาดใหญ่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงในวันที่ห้ามกราคม
มาทางด้าน Kobayashi ครับ ได้จังหวะหมัดจังหวะเตะแม่ทุ่มทีหนึ่งฮือฮาเลยครับแม่ครับไปต่อยที่ญี่ปุ่นนี่ครับยุ่งเหมือนกันโอ้โหแม่รัด Buakaw นี่ต้องโชว์เป็นชิ้นเป็นอันกว่านี้นะครับ Muay Thai ไม่ใช่มวยปั้มไปเป็นซูโม่อย่างเขาไม่ได้แม่ตอนนี้ Buakaw ครับกับความมันไร้พรมแดนครับศึกบางระจันจันทร์ที่สิบหกธันวาครับแม่ทางด้านคุณแว่นโบวี่นี่ฝากข่าวประชาสัมพันธ์เลยทีเดียวครับ ผู้เอกครับไก่ลาดปอเปิมอินศิษย์รักของพลตำรวจตรีประจวบเปาอินนะครับผู้การ สืบสี่นะครับแล้วก็มีอย่าง พบกับสินชัยน้อยสกิติชัยครับแสนหนึ่งแสนสองครับร่วมในรายการนี้ครับศึกบางระจันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมนะครับความมันไร้พรมแดนเอาละครับตอนนี้ครับแม่เตะขาจ่อยางครับพับนอกไปต่อยขวาครับแม่ Kobayashi แม่ทางด้านของนักชกเลือดซามูไรนี่ แม่ต้องสู้กันจนถึงสุดฤทธิ์เลยทีเดียวครับ
ครับกับเงินรางวัล สามแสน บาทรออยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้เราก็คงจะต้องรอการตัดสินอย่างเป็นทางการของกรรมการนะครับโดยทางพันเอกธีระนวังรานะครับกำลังรวบรวมใบคะแนนนะครับมาที่ท่านสุดท้ายอาจารย์อุดมดีกระจ่าง Buakaw Por Pramuk ครับเป็นผู้ชนะเลิศในสนามสุดท้ายของศึกดีพอดีคอมมอนเรนนะครับกับเงินรางวัลถึง สามแสน บาท
น็อกเตะก้านคอยกสองนะ
ครับ วันนี้ในศึก ดี โฟร์ ดี คอมเมอร์เรล สามพันมวยไทยมาราธอน
อ่านั่นก็ไปแล้วไอ้กีมอมันก็เตะก้านคอน็อกยกแรกนะ
ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ได้สองหมื่นห้านะ
ที่เราได้นำนักมวยไทยวันนี้ชกกับนักมวยต่างชาตินะครับ
ห้าพันจากโตโยต้าได้สองหมื่น อ่า เตะก้านคอน็อกอ่ะ
ที่เวทีลุมพินี
แล้วมันได้จากลุมพินีอีกหมื่นหนึ่ง
เพื่อเป็นการเผยแพร่
ได้จากลุมพินีแม่พายมวยไทย
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับให้ขจรขจรไกลไปทั่วโลกเลยทีเดียววันนี้เราจะสังเกตนะครับว่านักมวยไทยชกกับมวยต่างชาติเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยกัน สำหรับมวยดูเดือดในศึก ดี โฟร์ ดี คอมเมอร์เรล สามพัน มวยไทยมาราธอนในวันนี้ คือคู่ขุนศึกขุนศึกเพชรสุภาพันธ์กับเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์นะครับ ได้รับเงินรางวัลพิเศษคนละ ห้าพัน บาทจากคุณธนากรศรีจอมขวัญประธานชมรมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าภาคเหนือขอเรียนเชิญเลยครับ
อ่าผู้ดูเดือดนะ ครับผู้ดูเดือดครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพ ขณะนี้มวยรอบ ดี โฟร์ ดี คอมเมอร์เรล สามพัน มวยไทยมาราธอนในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ได้มาถึงสุดยอดแห่งนักชกโดยผู้ชนะเลิศสนามสุดท้ายก็คือ Buakaw นะครับ Buakaw Por Pramuk ในโอกาสนี้ผู้ให้เกียรติคาดเข็มขัดแชมป์และมอบเสื้อสามารถก็คือคุณสิตชัยจีระธัญญาสกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ และ คุณประกรณ์วงศ์วิทยาภิรมย์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ คาดเข็มขัดนะครับ ให้กับทาง Buakaw Por Pramuk แล้วก็ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับ คาดเข็มขัดพร้อมทางเสื้อสามารถของโตโยต้า ผู้ซึ่งชนะเลิศนะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ แล้วก็ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับ ท่านนายสนามมวยเวทีลุมพินีท่านเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก เป็นนายสนามขวัญใจของแฟนๆหมัดมวยโดยตรงในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพลตรีอนันต์ศักดิ์ลักษณะละไม้นะครับมอบเช็ครางวัลเงินสด สามแสน บาทนะครับให้กับ Buakaw Por Pramuk นะครับ นักชกซึ่งเป็นแชมป์และไหว้ครูสวยด้วยและรองชนะเลิศนะครับ ได้แก่ซาโตชินะครับ Kobayashi นักมวยจากประเทศญี่ปุ่น ได้รับเช็ครางวัลเงินสด สองแสน บาทนะครับ โดยคุณวิบูลย์ชัยนรนอง ประธานชมรมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าเป็นผู้มอบให้ แล้วก็ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับ คุณสิทธชัยจีระธัญญาสกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จะได้กล่าวขอบคุณเชิญเลยครับ
ครับในนามของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับผู้จัดศึก Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี Common Rail สามพัน มวยไทยมาราธอนนะครับก็ขอขอบคุณแฟนมวยในสนามนะครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามชม มวยไทยมาราธอนมาโดยตลอดนะครับบริษัทโตโยต้าเองรู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่มีส่วนร่วมในการสร้างสีสันให้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ